สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมา แนะนำชุด ทำครืนดักนกสำหรับมือใหม่นะครับผมที่ หาที่ต้องการทำแล้วหาซื้ออุปกรณ์ยากครับผม อันนี้ผมก็จะมีนี่ครับ มีเอ็นตัวนี้ให้แล้วก็ เชือกพันหลักนะครับผมสำหรับคนที่เอาไปทำแบบหลัก แล้วก็จะมีห่วง ผมจะให้ห่วงทองเหลืองนี่50ตัวนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่จะทำแบบแขวนก็ผมก็จะมีสายเมนให้ครับผมสายเมนแล้วก็จะมีสาย PE ครับ100 ปอนด์ครับผมก็จะมีตัวนี้ให้ แต่ตามผม เคยสั่งเจ้าอื่นเขาจะไม่มีตัวนี้ให้ต้องไปหาซื้อเองครับผมสาย PE นะครับผม ก็จะมีเชือกผูกมีเอ็นมีสาย PE มีแล้วก็มี สายเมนครับผม มีอยู่1 2 3 4 5 6อย่างเดี๋ยวผมให้6อย่างครับผมถ้าสนใจก็ ทักมาที่ ID Line ได้เลยครับผมอยู่ ID Line ใต้วิดีโอนะครับ สนใจก็ทักมาครับผมอันที่เห็นเป็นอยู่ข้างบนนี้คือ มีคนสั่งมาละ8ชุด นะครับผมสั่งมา8ชุด ผมก็จะทำไปเรื่อยๆครับผมอันนี้จะให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ ครับผม นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ ริมสระน้ำนะครับ ใต้ต้นไผ่ครับผมบรรยากาศนี่ครับผมก็ จะทำไปเรื่อยๆครับผม นี่ ครับผม มีเบ็ดสักคันก็ดีครับผมเอามาลงตรงนี้สบายเลยครับ ชิวๆครับผมนี่ผมก็จะ ผูกอันนี้ไปด้วยผูกคืนนะครับผมที่ เขาสั่งมา ให้ครับผมถ้าสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาครับทักเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะชุดให้ครับผมราคามิตรภาพเป็นกันเองครับผม ถ้าแจ้ง ในนี่มันจะ มันเป็นการไม่ดีเดี๋ยว ไปแจ้งในไลน์ดีกว่านะครับสอบถามเข้ามาในไลน์ได้ครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามครับผม